คลองประเวศบุรีรมย์เป็นคลองขุดที่ขุดต่อจากคลองพระโขนงเพื่อเชื่อมต่อกับแม่น้ำบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราและเปิดเป็นพื้นที่ทางการเกษตรให้กับประชาชนให้ได้มีพื้นที่การเพาะปลูกเพิ่มขึ้นในบริเวณสองฝั่งคลอง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าทรงพระราชทานนามคลองตามชื่อนายกองคุมขุดคลองว่าคลองประเวศบุรีรมย์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพ เราพาคุณผู้ชมทุกท่านมาสัมผัสวิถีชีวิตท้องถิ่นริมคลองประเวศบุรีรมย์ค่ะ และวันนี้เราได้รับโอกาสพิเศษนะคะ จากคุณพี่สมานโตหัวป่าค่ะ ที่วันนี้นะคะจะมาเป็นวิทยากรพาเราท่องเที่ยวดูชุมชนกันค่ะ คุณพี่สมานนะคะ เป็นประธานคณะกรรมการชุมชนริมคลองประเวศฝั่งเหนือค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องถามก่อนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยค่ะวิถีชีวิตของผู้คนริมสองฝั่งคลองที่นี่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอกล่าวอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับชุมชนของเรานะครับเป็นชุมชนมุสลิมดั้งเดิมนะครับซึ่งเราก็อาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ
อืม
เราก็มีการถ่ายทอด วัฒนธรรมกันต่อเนื่องมานะครับ ครับบริเวณตรงนี้ก็คือบริเวณด้านหน้าอาคารมัสยิดยามิอิบาดะห์บ้านทางควายนะครับซึ่งก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในดีกว่านะครับว่าความสวยงามของเขาเป็นแบบไหนนะครับเรียนเชิญครับ
ได้ค่ะ
เรียนเชิญครับ
ค่ะ อืม โอ้สวยงามมากเลยนะคะบัง
ครับในส่วนของมัสยิดหลังนี้เป็นหลังที่3แล้วนะครับที่ได้มีการก่อสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ
ค่ะ อ๋อ
หลังนี้ก็ได้รับวัฒนธรรมมาจากรัฐกาลตันนะครับรูปแบบนะครับเนื่องจากเราใช้ไม้สักทอง
อ
นะครับทั้งหมดนะครับที่ใช้ในการ
ืม ค่ะ
ตกแต่งภายในนะครับแล้วเราก็ ยังได้รับการบริจาคจากชาวบ้านชาวชุมชนเนี่ย
ค่ะ
ที่จะร่วมกัน นำงบประมาณทุนต่างๆเนี่ยมาช่วยกันก่อสร้างนะครับก็เป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันในชุมชนนะครับ
สะพานไม้เก่าอายุกว่า100 ปี เป็นสะพานไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ของการออกแบบดั้งเดิม ผสมผสานกับโครงสร้างเหล็กที่ได้รับการปรับปรุงให้แข็งแรง โดยสะพานแห่งนี้คงเหลือเพียงแห่งเดียวของคลองประเวศบุรีรมย์และยังคงใช้การได้อยู่จวบจนปัจจุบัน
สะพานแห่งนี้ยังได้รับรางวัลผลงานดีเด่นในการออกแบบปรับปรุงพื้นที่ชายคลอง โครงการหลังบ้านน่ามองริมคลองน่าดูของสำนักงานการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานคร เมื่อเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2556 อีกด้วยนะคะ
แหล่งท่องเที่ยวของชุมชนอีกแหล่งหนึ่งนะครับเป็นชมรมบ้านเจรนายพลอยเดี๋ยวเราเข้าไปพบกับคุณสุรเดชหวังเจริญกันนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
ค่ะ อืม ไปค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่าเขามีขั้นตอนในการเจียระไนพลอยยังไงกันบ้างค่ะ ในนี้เลยเหรอคะ
ในนี้เลยเรียนเชิญครับ
โอ้ยร่มรื่นมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพี่สุรเดชหวังเจริญปราชญ์ชาวบ้านนะคะของชุมชนเจ้าของที่นี่จะมาให้ความรู้เรื่องของการเจียระไนพลอยกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่สุรเดชค่ะการเจียระไนพลอยเนี่ยเขามีขั้นตอนยังไงบ้างคะ
<coughs> คือพลอยนะครับเป็นวัตถุที่มีค่า เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการหนึ่งการวิเคราะห์
อืม
ก้อนก่อน หลังจากวิเคราะห์ก้อนแล้วถึงไปขึ้นรูปพลอย คือการขึ้นรูปพลอยหมายถึงว่าพลอยเม็ดนี้จะสามารถทำรูปอะไรได้ให้ได้มูลค่าสูงสุดครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูได้ครับ
ตามมาเลยค่ะ
เชิญครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพลอยที่พวกเรานะคะเจียระไนกันในวันนี้โอ้โหใช้เวลานานเลยนะคะบางขา
คือเม็ดหนึ่งถ้าเม็ดเล็กนะใช้เวลาจีประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ
ถ้าเม็ดืโตก็ประมาณสัก2
ม
ชั่วโมง ส่วนการตัวเรือนนะครับก็อยู่ประมาณสัก2-3
อืม
วันครับต่อชิ้นหนึ่ง
โอ้โห
ครับ
รวมๆกันแล้วก็ใช้เวลาเกือบอาทิตย์ได้เลยนะคะ
ครับถ้าสมมติว่าถ้าสนใจนะฮะผู้สนใจท่านนักท่องเที่ยวนะฮะสามารถเข้ามาที่ชุมชนนี้ได้เลยครับ
ค่ะ อืม
ก็เรียนเชิญนะครับที่นี่นะครับชุมชนริมคลองประเวศฝั่งเหนือไม่ได้มีเพียงแต่บ้านเจรนายพลอยอย่างเดียวนะครับเรายังมีแหล่งที่เรียนรู้อีกแหล่งหนึ่งนะครับก็คือบ้านผ้าปักสุนิสานะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
อืมค่ะ โอ้โหน่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะคะ
ครับผมเดี๋ยว
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ไปครับเรียนเชิญครับ
บ้านสุนิสางานปักโอท็อปซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้และฝึกอาชีพงานปักผ้าพื้นบ้าน โดยมีคุณจินตนาโตหัวป่าเป็นผู้ดำเนินงาน และเป็นวิทยากรที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ
นี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผลงานการปักของกู๊ดค่ะ สวยไม่เบาเลยนะคะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่สุนิสาแล้วก็น้องบัสมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่มาให้ความรู้นะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยได้ฝึกลองฝีมือกัน
ครับของชุมชนของเรานะครับชุมชนริมคลองประเวศยังไม่หมดเพียงเท่านี้
มีอีกเหรอคะ
ยังมีอีกนะครับเรายังมีแปลงผักสวนครัวชุมชนนะครับเป็นแหล่งอาหารของชุมชนอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันสวนผักชุมชนของเรานะครับ
ได้ค่ะพี่สมานพาไปเลยค่ะ
เชิญครับเรียนเชิญครับ
ที่นี่นี่มีผักปลูกเยอะมากเลยนะคะพี่สมาน
ครับผมคือที่นี่เนี่ยเราเป็นสวนผักชุมชนนะครับที่เราได้พัฒนาจาก พื้นที่ที่รกร้างนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มาร่วมกันในการที่จะทำแปลงผักปลอดสาร นะครับที่เหลือเราก็จะไม่ได้จำหน่ายนะครับเราจะ
ไม่ได้จำหน่ายอ๋อ
แบ่งปันให้กับชุมชนคลองประเวศบุรีรมย์เดี๋ยวเราจะพาท่านไปล่องเรือนะครับชม ชีวิตความเป็นอยู่ของ ผู้คนในริมคลองประเวศบุรีรมย์นะครับเนื่องด้วยของเราเป็นพหุวัฒนธรรมนะครับเราก็จะได้ไปเรียนรู้ไปดูว่าชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราก็ไปที่วัดกระทุ่มเสือปลา
ค่ะ โอ้โฮเรียกได้ว่ามาเที่ยวคลองประเวศบุรีรมย์เนี่ยครบเครื่องจริงๆเลยนะคะ
ครับผมได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไปค่ะ
นะครับ
วัดกระทุ่มเสือปลาตั้งอยู่ที่ซอยอ่อนนุช 67 แขวงประเวศ เขตประเวศ วัดแห่งนี้ถูกบันทึกให้เป็นอันซีนบางกอก และเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนา เมื่อกู๊ดและพี่สมานเดินเข้ามาในศาลาสังฆทาน ก็ได้พบกับพระประธาน ซึ่งเป็นพระพุทธรูปจำลองสององค์ ได้แก่ พระพุทธรูปหลวงพ่อโสธร และพระพุทธรูปพระพุทธชินราช ตั้งประดิษฐานโดดเด่นอยู่กลางศาลา วัดแห่งนี้ยังมีพิพิธภัณฑ์อีกสองแห่ง คือพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้ง และพิพิธภัณฑ์พระพุทธรูป 80 ปาง บริเวณด้านหลังวัดที่ติดกับคลองจัดเป็นอุทยานปลา ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและทำบุญทำทานให้อาหารปลาอีกด้วยค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ชอบในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่าลืมนะคะกรุงเทพมหานครยังมีชุมชนที่รอคอยให้คุณผู้ชมมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆแบบนี้อยู่ค่ะวันนี้กู๊ดกับพี่สมานลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านร่วมสนุกตอบคำถามกับทางรายการผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อลุ้นรับรางวัลสุดพิเศษ สำหรับคำถามประจำวันนี้มีอยู่ว่า มัสยิดยามิอูอิบาดะมีชื่อเรียกอีกหนึ่งชื่อว่าอะไร 1. สุเหร่าทางควาย 2. สุเหร่าคลองเคล็ด ทราบคำตอบแล้วส่งมาได้เลยที่ Facebook Bangkok Tourism Division นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการ A Day in Bangkok วันนี้เที่ยวกรุงเทพได้ทั้ง Facebook และ YouTube Bangkok Tourism Division